จ๊ะเอ๋ หนูได้มาเที่ยวทะเลแล้วนะ นะนะ นะนะ หนูได้มาเที่ยวทะเลแล้วนะ <laughs> นี่ไง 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 โอ้โห ครับผม นี่นะครับผม มีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ที่ได้อยู่กับครอบครัวนะครับผม วันพักผ่อนนะครับผม ที่ชายหาดชะอำนะครับ เขากะโหลกนะครับ ปราณบุรีนะครับผม พระอาทิตย์ข้างหลังกำลังขึ้นพอดีนะครับผม โอ้ ยุงเยอะมากนะครับผม <laughs> ความสุขมันอยู่ที่ใจนะครับผม อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะครับ ถ้าเราสบายใจนะครับ บางครั้งถ้าเราไม่สบายใจอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขนะครับผม <laughs> ชีวิตคนเรานะครับเนาะ ก็อยู่ที่เราทำนะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับ เลือกจะทำแบบไหนนะครับเนาะ ว่าความสุขของเราอยู่ที่ไหนนะครับผม ต้องตามหามันให้เจอนะครับผม บางครั้งมันก็มีสุขมีทุกข์ปนกันไปนะครับผม อยู่ที่เราว่าจะบริหารความสุขมันยังไงนะครับผม ชีวิตเรามันสั้นนะครับพี่น้อง ทำอะไรก็รีบทำนะครับผม ไม่ใช่ว่าตายไปแล้วไม่ได้กินหรอกครับ ผมเชื่อ ก็ไม่รู้นะครับ ภาพความหลังความตายไม่รู้นะครับผม เพราะว่าผมไม่เคยตายนะ <laughs> แต่รู้ที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ผมรู้ว่าไม่รู้วันตายนะครับ ก็เลยวันนี้วันที่เรามีความสุข ก็พยายามทำให้มันมีความสุขมากๆนะครับผม อยู่กับชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขนะครับผม อย่าไปซีเรียส อย่าไปแคร์กับคำพูดของคนบางคนที่เขามาใส่ร้ายเรา เขามาดูถูกเรา เขามาหลายๆอย่างนะครับผม ผมไม่ได้เกิดมาโตเพราะคำคนนะครับผม ผมเป็นคนสู้ชีวิตมาตลอดนะฮะ ก็ฝากติดตามชีวิตของช่างเดชาด้วยนะครับ อยู่นะครับ อยู่กับลูกสาวตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับผม ใครจะว่าไม่น่ารักก็ช่างนะครับ เพราะว่าความสุขของผมก็คืออยู่กับลูกนะครับผม อยู่กับครอบครัวนะครับผม ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผม ขอบคุณครับผม